เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม The Hunter Callofthewild <laughs> ไม่ใช่ครับ Callofthewild The Angler นะครับ ก็เป็น คลิปสุดท้าย
I try not to stay at work too long.
นะครับกับการทำคอนเทนต์เกม
I got sweet Lucy waiting.
นี้ จริงต้องบอกว่าแอบ เสียใจลึกๆนะครับ
Sometimes it feels like I come here just so I can go back.
แอบ เสียใจมาก ที่ค่ายนี้ประกาศยุติการอัปเดตเกม
Hate to see you go, Buckaroo.
Callofthewild The Angler ไปนะครับ ผม <laughs> เล่นมาทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณ 500-600 ชั่วโมงนะครับ ก็คิดว่าเกมเนี้ยไปได้อีกนะ ไม่ได้ถึงกับห่วยจนเล่นไม่ได้นะครับ ผมยังรู้สึกสนุกกับมันอยู่เลยนะครับ บางครั้งผมเบื่อๆก็แวะมาเล่นบ้างนะครับ แต่เกมไปไม่ถึงฝันอันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับ ตอนนี้ dev ประกาศหยุดไปแล้ว แต่ว่า community เนี่ยก็shutdown ไปแล้ว เพียงแต่ว่าตอนนี้ตัวเกมยังสามารถคุยกับคนในเซิร์ฟเวอร์ได้นะ ตอนนี้multiplayer เนี่ยมีประมาณสักนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่เยอะแล้วแหละนะครับ หลักสิบหลักร้อยนะเพื่อเกม <laughs> มาถึงเวลาหยุดแล้วนะครับ ก็เพราะว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าจะพูดถึงเกมนี้แล้วก็เกมอื่นๆในค่ายนี้ไปด้วยแล้วกันนะครับ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วมันมีท่าทียังไงกับค่ายนี้ โอเค เรามาเกริ่นก่อนดีกว่านะครับ ว่าเกมนี้มันยังไงนะครับ คือ Callofthewild The Angler เนี่ยเปิดตัวมาเมื่อเดือนสิงหานะครับ ปี 2022 ใช่ไหมตอนนั้นก็ออกมาเนี่ยก็หวือหวานะครับ ผมก็คิดว่า เอ๊ะ เกมล่าสัตว์ที่เราเล่นกันเนี่ย ตอนนั้นก็สนุกอยู่แล้วนะครับ แต่พอเกมพัฒนาจะมาทำตกปลา ผมรู้สึกว่าอุ้ย <laughs> น่าตื่นเต้นนะครับ ที่เราจะได้เล่นเกมตกปลาบ้าง เพราะเรามาล่าสัตว์แล้วใช่ไหมเหลือตกปลานะครับ ที่ยังไม่ได้ลองนะครับ ปรากฏว่าผมมาเล่นวันนั้นน่ะตั้งแต่ Day 1 เลยนะครับ Day 1 เนี่ยมีข่าวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตอนที่ออกมาเนี่ยจำได้เลยว่ากระแสรีวิวแง่ลบเยอะมากนะครับ <laughs> ลบแบบเละแบบเยอะเลยอ่ะ เกินโอ้เกือบ 50% ได้นะครับ คนก็บอกว่าภาพมันแปลกๆนะครับ น้ำมันไม่สวย คือตอนแรกอ่ะมันทำมาไม่เสร็จ นี่คือปัญหาใหญ่ที่ผมคิดว่ามันเกิดปัญหาในการทำงานของค่ายนี้นะครับ เวลาคนเล่นรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมคุณทำเกมมาที่หลังเบอร์หนึ่งอย่าง Fishing Planet เนี่ยถึง 7 ปีนะครับ แต่คุณพัฒนาออกมาได้ไม่เท่าเขา วันนั้นผมก็ไม่ได้ติอะไรนะ ผมรู้สึกว่าเปิดตัวมาแรกๆอาก็ให้อภัยได้นะครับ แต่เวลาผ่านไปไม่นานเกมก็มีการอัปเดตรวดเร็วนะครับ ก็เพิ่ม DLC แผนที่ใหม่ขึ้นมานะครับแผนที่ที่เป็นนอร์เวย์ขึ้นมาอะไรเงี้ยนะครับ ก็ปรากฏว่ารีบขายมาก คือตอนนั้นเกมรู้สึกว่าไม่เสร็จไม่พอแล้วรีบขายนะครับ อันนี้คือ point แรกที่ผมจะชี้เป้าไปที่ความล้มเหลวของค่ายนี้นะครับ คือเกมไม่เสร็จแล้วรีบขาย สิ่งนี้แหละที่เป็นอันตรายมากนะครับ คือเวลาเราไปดูสินค้าเนี่ย เราจะซื้อของสักอย่างหนึ่งเนี่ย เราก็ต้องดู first impression ของมันใช่ไหมครับ กระเป๋าที่เราเห็นอะไรเงี้ย เฮ้ยสวยจังอะไรเงี้ย แต่พอจับปั๊บ อ้าวมีตำหนินี่หว่าอะไรเงี้ย เราก็ไม่อยากซื้อ เราก็อยากซื้อของที่มันแบบ ดูดีแล้วก็เรียบร้อยนะครับแต่พอกดว่าเกมนี้ทำไม่ <laughs> ดูดีนิดนึงแต่ไม่เรียบร้อยด้วยเนี่ยมันยิ่งทำให้กระแสไม่ดีเข้าไปอีกตอนนั้นคิดว่าจะกลับมาได้ผมคิดว่าจะกลับมาได้เพราะผมเชื่อว่าเกมล่าสัตว์ทำมาตั้งหลายปียังกลับมาได้เลยทำไมเกมตกปลาจะกลับมาไม่ได้นะครับในเมื่อ อะไรครบคือ engine การทำงานคือ engine กราฟิกอ่ะมันดีกว่าในยุคก่อนๆเงี้ยนะครับอย่างคุณเห็นเนี่ยเห็นไหมว่า <laughs> ความรายละเอียดที่คุณเห็นเนี่ยนะครับคุณดูดิแบบมันดีมากเลยนะครับถุงมืออะไรพวกเนี้ยที่เราเห็นเนี่ยนะครับมันก็สวยมากเลยนะครับมันสมจริงมากมันเหมือน นะครับนั่นแหละ คิดว่ากลับมาได้นะครับตอนนั้นพอประกาศ map นอร์เวย์ออกมาผมรู้สึกว่าปลามันก็ไม่ค่อยเยอะนะครับอันนี้แอบเสียใจคือผมรู้สึกว่าตอนที่คุณทำงานคุณยังไม่เสร็จเนี่ยคุณไม่รีบปล่อย แต่ปล่อยออกมาแล้วกลายเป็นแบบคนก็คาดหวังพอผิดหวังมันก็เลยกลับมายาก ตอนที่ปลามันมา10 กว่าตัวเนี่ยผมรู้สึกว่ามันยังตกพอตกได้นะครับแต่ถ้าคุณดูรายละเอียดตกปลาดีๆเนี่ยคุณจะเห็นว่าปลามันไม่ได้ เรียกว่าไงปลามันไม่ได้มีความหลากหลายนะครับหน้าตา <laughs> มันเหมือนกันแล้วก็สีเหมือนกันไปหมดเลยตอนแรกเนี่ยมันไม่เป็นแบบนี้อันนี้ผมค่อยพูดทีหลังแล้วกันนะครับพอ map นอร์เวย์ออกมาเนี่ยก็มี10 กว่าชนิดเหมือนกันมันน้อยนะครับพอปลามันน้อย map มันใหญ่มันก็ไม่สนุกนะครับเวลาตกปลาปลาก็กินช้าอะไรเงี้ยมันเล่นเพลินๆได้แต่พอไปถึงจุดหนึ่งมันเหมือนเราตื่นอะ เรากำลังฝันๆอยู่แล้ว <laughs> เราตื่นแล้วแบบเอ้าปรากฏว่าเราจะยังไงต่อกับมันดีอะไรเงี้ยเราหาจุดที่ไปต่อไม่ได้นี่คือปัญหามันนะครับแล้ว community เกมเนี้ยก็มีการพูดช่วยเหลือ dev เยอะมากนะครับ dev ก็รับฟังแต่ไม่เคย ผมรู้สึกว่าไม่เคยแก้ไขเลยนะเอาง่ายๆว่าแก้ไขน้อยมากนะครับกับเกมนี้ โอเคต่อแล้วกันนะครับหลังจากที่ปล่อยนอร์เวย์ออกมาปั๊บตอนนั้นก็ยังไม่มี Legendary มั้งปลา Legendary ที่เป็นปลาแบบเนี้ยนะครับยังไม่เกิดมาตอนนั้น Legendary รู้สึกว่าจะตามออกมาจากเกมปล่อยเมื่อสิงหาต่อจากเกมปล่อยเสร็จปั๊บปลา Legendary มาเดือนธันวามั้งนะครับธันวาปีเดียวกันนั่นแหละแล้วก็สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาก็ประมาณ4 เดือนหลังจากนั้น4 เดือนก็จะปล่อยปลา Legendary มานะครับคือการปล่อยปลา Legendary ออกมาเนี่ยต้องบอกเลยว่าผมแอบผิดหวัง <laughs> นะครับผิดหวังเพราะอะไรรู้ไหมทุกคนผมรู้สึกว่า Legendary ของมันเนี่ยควรจะต้องยึดโยงกับ Great One ที่เรารู้จักในเกมล่าคือเกมล่าสัตว์เราฟินมากในการหา Great One สักตัวหนึ่งนะครับเพราะคุณก็รู้ว่ามันหามายากเกิดยากต้องมีการ grinding strategy ในการหาใช่ไหมครับแต่พอเป็น Legendary ในเกมนี้รู้สึกว่าใช้ความพยายามน้อยกว่าแต่ใช้ community สูงกว่านะครับฟังไว้ดีนะ community สูงกว่าเพราะอะไรนะครับมันจะมีจุดของมันที่เกิดนะครับแบบนี้เป็นจุดที่เกิดสลับกันเกิดสลับชนิดเกิดแล้วก็สลับตัวเกิด <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือจะไม่เหมือนกันนะอย่างเช่นอาทิตย์นี้เกิดไซเวนเดอร์อาทิตย์หน้าเกิดโกสทีนอะไรเงี้ยอาทิตย์ต่อไปเกิดบิ๊กเลลี่อะไรเงี้ยมันจะสุ่มเกิดสุ่มจุดนะครับคือ point มันคือตรงนี้ทุกคนถ้าเราไปที่ร้านค้าถ้ามาที่ร้านค้านะครับถ้าคุณมาซื้อของที่เป็น local เนี่ยตรงนี้นะครับมันจะมีความแตกต่างตรงที่แบบ map แรกกับ map ที่2เนี่ยเวลาเรามีของมีชื่อเสียงซื้อตกปลานะครับแต้ม Legendary แต้ม diamond แต้มโกอะไรเนี่ยเราสามารถซื้อของที่มันแตกต่างได้แบบนี้ใช่ไหม skin นิดหน่อยนะแต่ไม่ใช่ประเด็นประเด็นอยู่ตรงนี้นะครับคุณดูไม้เบ็ดนะครับแล้วก็คุณดูรอกนะครับตรงนี้นะคือไอ้นี่แหละนะครับที่มันไม่เคยแตกต่างเลยนะครับ ถ้าคุณไปเล่นแผนที่แรก ถ้าคุณเก็บแต้ม ตรงนี้มันจะแยกแผนที่กันใช่ไหม ถ้าเราเล่นนอร์เวย์ก็เป็นนอร์เวย์ เล่นโกลเด้นบิดก็เป็นโกลเด้นบิด แต่พอเรามาแลกของแล้วเนี่ย หน้าตาของเหมือนกันหมดเลยนะครับ ไม่มีอะไรใหม่เลย ผมคิดว่าตอนนั้นน่ะเกมจะพัฒนาแบบเพิ่มเบ็ดเพิ่มรอกที่มันแตกต่างไปนะครับ ปรากฏว่า3 map <laughs> แลกของได้เหมือนกันทั้ง3 map เลย แล้วเราจะซื้อ map ใหม่มาทำไม ในเมื่อของที่เราจะแลกได้เหมือนเดิมหมด <laughs> อุปกรณ์เหมือนเดิมหมด แสดงว่าคุณตั้งใจจะขายแต่
I'm
DLC เหรอหรือยังไง
fishing's big business.
หรือเกมในเกมคุณจะไม่ขายเลย
I know fishing,
อย่างนี้เหรอ
you know business.
ผมก็ว่าอะ อย่างถ้าเราไปเปรียบ
Isn't mixing business with pleasure supposed to be
เทียบกับเกมล่าสัตว์ คุณจะเห็นว่า อย่างเราไปเล่นเกมล่าสัตว์ใช่ไหมแผนที่
work for us, Julie? Hey,
เชียวรัวจะมีปืน 303 Spotter เห็นภาพ
here's an angler Adelante. You must be here for the restaurant.
ไหมถ้าคุณไปเล่น
Definitely here for the tackle shop.
map ฮุคอนวัล เล่คุณจะมีจุด 300 magnum พอเห็นภาพไหม
How can we help you, colega?
นี่คือปืนที่อยู่ใน map เนี่ยมันสามารถที่จะแลกและแตกต่างกันนะครับ แต่เกมตกปลาไม่ทำแบบนั้น ผมงง <laughs> งงมากว่าข้อดีไม่เอามา คือคุณมีแฟนคลับฐานเกมล่าสัตว์เยอะมาก แต่คุณไม่ดึงข้อดีมาใส่ในเกมตกปลานะครับ นี่คือแย่มาก ตอนนั้นคนเรียกร้องกันหลายอย่าง เรียกร้องว่า เอ้ย อัปเดตอย่างนั้นเลยสิได้อย่างนี้สิ ผมอ่ะ โอ้โห ช่วยไม่รู้ช่วยยังไงนะครับ อยากจะให้เกมมันดีขึ้น ผมก็ช่วยไม่รู้ช่วยยังไงแล้ว พยายามจะบิวว่า เอ้ย แบบนั้นแบบนี้ได้ไหม คราวนี้ point หลักมันอยู่ตรงนี้ไว้ทุกคน ถ้าคุณเล่นเกมล่าสัตว์ คุณจะรู้ว่าเวลาเราตกปลามาหรือล่าสัตว์มา เราต้องการจะเอามาเก็บไว้เชยชม เอาไว้อวด แต่เกมตกปลาไม่ทำ ผมคิดว่าเล้าในการตกปลาแต่งบ้านตกปลาเนี่ยสำคัญมาก <laughs> สำคัญมากๆ แต่ dev ไม่ทำ อันนี้คือแล้วไม่ทำไม่พอวันนี้ประกาศเทไม่อัปเดตเกมอีกแล้ว คือเราต้องการปลาสตาฟไว้แขวนที่บ้านแบบเป็นๆก็ได้ หรือแบบสตาฟแบบตายแล้วก็ได้ ผมคิดว่าส่วนมากก็ต้องการแบบตายแล้วแหละ <laughs> ไม่ต้องการเป็นหรอก ถ้า dev ไปพัฒนาทำเล้าขึ้นมา แล้วให้มันเป็นแบบปลาที่แขวนอยู่กำแพงอะแบบเนี้ย อย่างเงี้ยแบบเราเอามาอวดด้วย เช่นเราได้แบบ Goldstein มา big size ใหญ่สุด เราได้แบบปลา crappie <laughs> หรือปลา bass อะไรเงี้ย เอามาอวดข้างกำแพงอะไรเงี้ย เราก็จะรู้สึกว่า เอ้ย เรามีของดีนะ record เอามาอวดนะครับ point นี่แหละที่ผมรอมาตั้งแต่เกมเปิดตัวมาสักประมาณปีหนึ่ง พอปีที่2ผมหวัง point นี้ที่สุดเลย ผมบอกเสมอว่าถ้า dev ทำสิ่งนี้เกมอาจจะกลับมาเปรี้ยงป้างก็ได้นะครับ แต่ปรากฏว่าจนถึงตอนนี้ก็ไม่ทำ แล้วก็ประกาศยุติไปแล้วใช่ไหม อันนี้น่าเศร้ามาก น่าเศร้าตรงที่เขาพูด เขาขอไม่ทำให้เขา <laughs> ไม่ทำให้พอทิ้งเขาอีก แย่มากเลยทุกคนอันนี้นะครับ จบไปหลังจากที่เกมไม่อัปเดตถึงจุดที่เราต้องการไม่พอ ไม่อัปเดตถึงงานไม่พอ ปล่อยของมาขายรัวๆไม่พอนะครับ ผมก็ช่วยซื้อบ้างแล้วแหละนะครับ แต่พอ map สเปนปล่อยมาแล้ว ผมรู้สึก fail ใช่ไหม ต่อไปนะครับไม่ได้มีแค่สเปนแอฟริกานะครับอ่ะคุณมาดูนะว่า map แอฟริกามีอะไรนะครับดูนะก็จะมีอุปกรณ์ local ที่เป็นแบบนี้อันนี้ก็จะแตกต่างนะครับแต่ละ map จะมีแค่ skin ขายนะครับ skin เสื้อผ้าอะไรพวกนี้ผมถือว่าไม่แย่นะผมยังแลกอยู่เลย <laughs> แต่ว่าที่มันแตกต่างคือตรงนี้นะครับเหมือนเดิมไม่ได้มีการอัปเกรดอะไรนะครับคุณจำได้ไหมไม้ไหนไม้นั้นแต่เราต้องไปเก็บแต้มแบบนี้แยกแผนที่ Holy <laughs> ใครจะไปเก็บอะแยกแผนที่อะเก็บมาแล้วก็เอามาแลกของเดิมนี่นะเขาก็ไม่ทำกันนะครับแล้วก็มาขายเงินแบบนี้แล้วก็แยกแผนที่นะแบบ skin ทองคำอะไรเนี้ยอนละล้านเนี้ยโอ้โหใครจะไปเก็บเงินวะ <laughs> เล่นให้ตายเดี๋ยวผมจะมี skin ทองคำนะครับนี่คือมันก็ไม่ไปไหนเห็นไหม4 map ครับ4 map เหมือนกันทั้ง4 map ในเรื่องอุปกรณ์นะครับ ไม่มีความแตกต่างอะไรกันเลยนี่คือข้อเสียของเกมนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมไปดู map สุดท้ายนะ map ที่คิดว่าปล่อยออกมาตอนนั้นฮือฮามากเพราะผมเป็นคนหนึ่งที่ผมชอบญี่ปุ่นนะผมรู้สึกว่าญี่ปุ่นมันจะมีสิ่งบางสิ่งที่เราอาจจะกลับมาเล่นเกมนี้แล้วแบบงอมแงม นะครับหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นในตอนนั้นแต่ปรากฏอ่ะคุณดูนะครับ ผมอยู่ที่ญี่ปุ่นนะ คือ ที่ผมเสียใจตรงนี้นะครับคือญี่ปุ่นมาสุดท้ายที่ปล่อยออกมาเนี่ยบางอย่างมันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่แบบเราไม่ต้องการกิน
いらっしゃい。いらっしゃい。
side dish อะเราต้องการกินจานหลักนะครับ <laughs> อาหารจานหลักอะ จานหลักในแผนที่เนี้ยมันแทบจะไม่มีเลยเว้ยทุกคนคืออะอย่างเช่น ปลาคาร์ฟเนี่ย สวยไหมอะสวยอะญี่ปุ่นสวยสวย ชูโรงคือไม่มีกี่ตัวนะปลาคาร์ฟเงี้ยอะปลาตัวนี้อะ เป็นปลาเท้าดอลลี่ คือสวยไหมสวยนะครับแต่ก็มีแค่นี้อ่ะทุกคนกับปลา rainbow ก็ซ้ำนะครับปลา brook trout ก็ซ้ำนะครับ อย่างเช่นปลาตัวนี้ก็ซ้ำใน map แอฟริกาใช่ไหมปลาไหลนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับมีปูนามาอะไรเงี้ย คือไม่เท่าไหร่อ่ะพอตัวจะโชว์ชูโรงก็คือตัวไทเมน51โลเนี่ยถ้าคุณเคยเล่นเกมนี้จะรู้ว่าไซส์เนี่ยคือไซส์ปลา legendary ใหญ่มาก แต่ปรากฏว่าเราดึงไทเมนแบบมือเดียวขึ้นอ่ะสบายมากนี่คือดีไซน์ผิดอย่างแรงเพราะว่าปลา50โลความท้าทายคือเหมือนตกปลาดุกเฉยๆอ่ะปลาดุกปลากิกี้อ่ะที่อ่อนๆอ่ะ <laughs> แต่ไปใส่น้ำหนัก50โลผมถือว่า fail งานนี้ fail มาก เหมือนทำมาจากทำไม่เฉยๆนะครับผมว่าไทเมนเนี่ยถ้าให้ดีเนี่ยไปทำให้มันเป็นปลาแบบ legendary ก็ยังดีมันเหมือนผิดไปเรื่อยๆผิดไปเรื่อยๆซ้ำๆเหมือนอยากจะทำงานออกมาแต่ว่าไม่ได้ฟังผู้เล่นว่าเขาต้องการอะไรอันที่ผม fail เนี่ยผมต้องการเห็นปลาที่มันเป็นแม่น้ำนะครับผมจะเห็นปลาที่มันเป็นแม่น้ำใหญ่ในแผนที่ ญี่ปุ่นนะครับแต่เราไม่ได้เล่นญี่ปุ่นแบบน้ำทะเล <laughs> เรากลายได้เล่นแบบน้ำหลากแบบนี้แทนนะ fail คือผมอยากเห็นมันเป็นเขื่อนเป็นแบบทะเลสาบเป็นอะไรที่เราออกเรือไปเหมือนทะเลใหญ่ๆอะไรเงี้ยไปมหาสมุทรที่แบบสมมติว่าเป็นครึ่ง map แบบนี้เป็นบนบกฝั่งซ้ายเป็นทะเลสาบแล้วก็มีเกาะเล็กๆให้เราแบบพักตามจุด spot เช่นเราขับเรือจากพื้นที่หลักแล้วก็ไปเงี้ยไปอยู่ในเกาะ island เงี้ยแล้วก็ตกปลาอะไรเงี้ยแม่งโคตรจะฟินน่ะคือหวังแบบนี้เว้ยแต่ไม่ได้ ไม่ได้เลยทุกคนคือจบเลยนะครับได้แบบนี้แทนแบบกิกกี้แทน <laughs> ผมก็เลยแบบโอ้โหอะไรวะ คือเสียใจซ้ำซากซ้ำซากนะครับจนก็ตามนั้นมันจบแล้วแต่คนเล่นยังมีอยู่เขาไม่ได้shutdown เซิร์ฟนะครับเขายังให้เล่นแต่ว่าต่อจากเนี้ยก็จะไม่มีการอัปเดตอะไรอีกกับเกมตกปลานะครับไม่มีอะไรอีกแล้วทุกอย่างจะอยู่ตรงนี้ค้างไว้แบบนี้เป็นผลงานที่ผมไม่รู้ว่าจะเป็นตัวชูหรือว่าตาบาปนะ <laughs> กับค่ายนี้นะครับแต่คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งหลังมากกว่านะครับน่าจะไม่ได้เป็นงานที่ถูกจดจำเท่าไหร่นะครับวันนี้เกม ทำมาโดยที่ไม่ได้ฟังผู้เล่นมันเป็นยังไง ผมอัดคลิปเนี่ยผมเล่นไป500กว่าชั่วโมง600ชั่วโมงนะครับ กับค่ายนี้รู้สึกเสียใจมาก แล้ว เราไปดูต่อนะว่าหลังจากที่เกมประกาศหยุดแล้ว ค่ายนี้เขาประกาศหยุดเกม อีกเกมหนึ่งนะครับก็คือเกม Generation Zero นี่แหละนะครับถ้าเรามาดูค่ายเกมของ Avalanche Studio นะครับ ตอนนี้เกมที่อยู่ในมือของเขาเนี่ยก็มีหลายเกมนะครับแต่เกมชูโรงก็คงจะเป็นตกปลากับล่าสัตว์นะครับ จะมี Generate Zero อยู่นี่นะครับที่อัปเดตมาใช่ไหมล่าสุดที่ประกาศหยุดอัปเดตนะครับคือ Mad Max ก็ดีคะแนนดีแต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าค่ายนี้เขายังไงนะจะมีแค่เกมคลาสสิกนี่แหละที่เป็นตัวชูโรงเขาเมื่อก่อนนะครับ แล้วก็พัฒนาต่อยอดมาเป็น theHuntercallofthewild นะครับเกมที่เราเล่นกันคะแนนดีมากใช่ไหมแล้วก็มา Generate Zero นี้ผมไม่ได้เล่นนะครับก็คงคิดว่าน่าจะสนุกอยู่มั้ง <laughs> แล้วก็มาตกปลานะครับตัวเกมนี้ผมไม่รู้เหมือนกันผมไปดูแล้วมันคะแนนไม่ดีแล้วก็อะไรไม่รู้เหมือนกันงงๆนะครับเอาว่าเราพูดแค่เรื่องตกปลาแล้วก็ล่าสัตว์ก็พอนะครับแล้วมาดูค่ายนี้นะครับที่เขาประกาศ Final Dev นะครับจดหมายจาก Dev ล่าสุดนะครับก็บอกว่าเราหยุดแล้วนะครับจบ <laughs> ในวันที่ 29 มกราคมนะครับประกาศว่าเราหยุดโปรเจกต์อัปเดตต่อจากนี้แล้วนะครับกับค่ายนี้ นะครับก็เป็นไงทุกคนคือสตูดิโอประกาศปิดตัวอัปเดตรัวๆเลย นะครับมันแปลว่าตอนนี้ในสตูดิโอน่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับในเรื่องของรายได้หรือในเรื่องของอย่างอื่นก็ไม่รู้หรือมีการปรับเปลี่ยนงานอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ที่แน่ๆตอนนี้พอตกปลาประกาศวันที่1มั้งแล้วก็ Generate ก็ต่อนะครับต่อไปก็อาจจะเป็นถึงคิวของเกมล่าสัตว์นะครับที่เขาจะปิดตัวนะครับพอเราพูดถึงเกมล่าสัตว์ปิดตัวหุ้ยจริงเหรอ เกมมันรีวิวดีขนาดนี้จะปิดตัวเหรอมันไม่แน่หรอกทุกคนเว้ยผมพูดตรงนี้เลยไม่แน่หรอกนะครับตอนนี้ทำงานไปก็ไม่ได้เงินแล้วนะครับคะแนนดีจริงแต่ทำงานไปไม่ได้เงินแล้วนะลืมนะขน DLC ออกมาขายนะครับขายแล้วยังไงต่อทุกคนเนี่ย DLC ที่ออกมาขายเนี่ยดูเลยนะผมซื้อทุกอันส่งทุกอันนะครับแต่จะบอกว่าหลังจากนี้จะไม่เหมือนเดิมผมพูดเลยนะจะไม่เหมือนเดิมนะครับไม่ได้ขู่นะทุกคนแต่เพราะว่าผู้เล่นแต่ละคนน่ะที่เขา support เกมมาตั้งนานแล้วเนี่ยเขารู้สึกเหลืออดแล้วนะครับคุณจะไปดูใน community ก็ได้ถ้าคุณเข้าไปดูแล้วคุณจะเห็นเองคุณไม่เชื่อผมนะครับคือพอมันอัปเดตแบบนี้ขายแบบนี้ DLC ล่าสุดเงี้ย100 กว่าบาทเนี่ยอาจจะดูไม่เยอะแต่เราซื้อทุกคนทุกคนอ่ะคนละ100อ่ะมันก็หลายบาทใช่ไหมถ้าเราไปดูเกมเราจะเห็นนะครับว่าคนแต่ละคนเนี่ยเขา ประกาศจะคว่ำบาตรแล้วนะครับ ไม่ support แล้วเนี่ยนะครับ no longer นี่อัปเดตไม่มีไกลคือคนก็จะไม่ซื้อแล้ว แล้วก็เขาก็บอกว่าบางคนก็จะไม่ support เกมค่ายนี้อีกแล้วนะครับ เหมือนสตูดิโอไม่จริงใจต่อผู้เล่นไม่พอนะครับ แล้วก็ทำแบบนี้นะครับ ผมคิดว่าการหยุดอัปเดตเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดพลาดอย่างแรงนะครับ ต่อจากการปล่อยเกมออกมาผิดพลาดไม่พอนะครับ เพราะว่าอะไรทุกคนเรายังอัปเดตต่อได้ คือกราฟิกมันยังไปต่อได้ เราอาจจะไม่ได้อัปเดต major ใหญ่ๆหรอกไม่เป็นไร แต่เรายังไม่ประกาศหยุดดิ <laughs> ประกาศหยุดแบบนี้มันแย่นะต่อภาพลักษณ์นะครับ ภาพลักษณ์เกมที่ปล่อยออกมา แล้วมันกระทบกับเกมล่าสัตว์ต่อไปด้วยทุกคนคุณเชื่อไหมเดี๋ยวมันมีผลแน่นอนนะครับ คือสตูดิโอมันจะโดนคว่ำบาตรคนก็จะโดนแบนเขาจะไม่ support คนนี้ก็เป็นคนหนึ่งที่พูดเหมือนกับผมเลยนะครับ ที่เขาบอกว่าเกมเนี้ยก็พอประกาศหยุดแล้วมันเหมือนปิดตำนาน <laughs> ตอกฝาโลงเลยนะครับ Nail เนี่ย the coffin ว่าค่ายนี้จะเจ๊งขายไม่ได้อีกแล้วนะครับเขาถึงกับยกเลิกกลุ่มต่างๆนะครับในโซเชียลมีเดียแล้วก็เกมตกปลาเกมล่าสัตว์หมดเลยนะครับ แล้วก็บอกว่าพูดถึงแทนนักตกปลาอย่างเรานะครับ ว่าเหมือนผมคิดเลยนะครับเขาพยายามเล่นเกมนี้ช่วยแล้วก็เล่นคอนโซลนะครับแล้วก็ชวนเพื่อนมาเล่นนะครับแล้วเขารู้สึกว่าเสียดายมากเสียดายเวลาเสียดายอะไรอย่างเงี้ยที่ชวนเพื่อนมาเล่นรู้สึก fail มากกับ product ของค่ายนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในคนที่ผมเขาพูดถูกใจผมนะรู้สึกว่าก็ใช่เห็นด้วยเลยนะครับคือไม่น่าทำแบบนี้ยิ่งทำแบบนี้ยิ่งทำให้ค่ายรู้สึกดูแย่ขึ้นกว่าเดิมสุดท้ายนี้ก็ต้องลาไปกับ การบอกลาครั้งสุดท้ายนะครับกับเกมตกปลาของค่าย Avalanche Studio นะเอาไว้เจอกันโอกาสหน้าแล้วกันนะครับ dev ก็ประกาศลาเรียบร้อยโปรเจกต์หน้าจะเป็นยังไงจะอุดหนุนกันต่อไหมสำหรับผมแล้วโอกาสจะ buy สูงมากเหมือนกันนะครับยังไงก็ไปละเจอกันทุกคนสวัสดีนะครับ